สวัสดีครับพบกับผมจี๊ดจานรถจ้าบครับผม วันนี้มีรถคูโบต้าเจ้า L สามหกศูนย์แปด S P ครับ ตัวนี้เป็นรุ่นยอดนิยมนะครับ มา เดี๋ยวพามาชมกันรอบๆคันครับผม อ่ะ นี่ครับ เดี๋ยวพามาชม คันนี้เป็นรถปีจดทะเบียนปี หกสิบ นะครับ จดทะเบียนปี หกสิบ รถสภาพเดิมๆครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ สีเดิมๆทั้งคันเลย ไม่เคยทำสีนะครับ นี่ดูยาง ยางเนี่ยเป็นยางเดิมเลยนะครับผม ดูสีกระทะล้อนะครับ นี่ ประมาณนี้เลยพี่ ประมาณนี้เลยครับ ดูชุดท้ายนะครับ ชุดท้ายไม่เคยแกะนะครับ ชุดท้ายไม่เคยแกะนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ไม่เคยแกะนะครับ กาวเดิมโรงงานนะครับคันนี้กาวเดิมโรงงานเลย ไม่เคยแกะ อืม หลังโครงหลังคาก็ไม่มีแตกนะครับ หลังคาไม่มีแตก เป็นหลังคาเดิมโรงงานเลยนะครับ นี่ หลังคาเดิมโรงงานเลยครับ คันนี้สภาพสีเดิม ยางเดิมนะครับ ยางเดิมเลย สีล้อ สีกระทะ สีเดิมหมดนะครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ สีเดิมทั้งคัน ดูสีล้อนะครับ เดิมๆเลยครับ อย่างนี้เลย เป็นสามหกศูนย์แปด เอส พี นะครับ เอส พี นี่ครับ ตารางอะไรก็ยังอยู่ครบอยู่นะครับ รถคันนี้ทำงานมาแล้ว เก้าร้อย กว่าชั่วโมงครับ รถ เก้าร้อย กว่าชั่วโมง นี่ครับ เก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับ เก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ชั่วโมง นี่ ให้ดูสีสันครับ ก็มีถลอกบ้างตามการใช้งานนะครับ เบาะเดิมแท้นะครับ เบาะแท้ กระจกมีให้ครบ กระจกมีให้ครบหมดนะครับ สีเดิมๆ อ่ะ เดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ฟังครับ นี่แบตเตอรี่เราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ แบตเตอรี่นี่เบิกใหม่เลยครับ แบตเตอรี่เบิกใหม่นะครับ รถเครื่องไม่เคยแกะเลยนะครับ ไม่เคยแกะ เครื่องไม่เคยแกะนะครับ ลองดู นี่ครับ มาร์กเดิมโรงงานอยู่ครบนะครับ เครื่องไม่เคยแกะ เดี๋ยวเรามาดูน้ำ เดี๋ยวดูระบบน้ำกันครับระบบน้ำ น้ำไม่มีดันนะครับ น้ำไม่มีดัน อ่า น้ำนิ่งปกตินะครับ ดูเครื่องยนต์ เครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ดีไม่มีไอระบายนะครับ เครื่องดีไม่มีไอระบาย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูระบบอื่นบ้าง เดี๋ยวมาดูระบบไฮดรอลิกกันครับ ขึ้นลงดีครับเดี๋ยวมาดู พี ที โอ พี ที โอ ใช้งานได้ปกตินะครับ พี ที โอ ใช้งานได้ปกติ ดูว่างเปล่าลงไป อ่านี่นะครับไฟติดทุกจุดนะครับไฟติดทุกจุด อ่าเดี๋ยวเปิด ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวใช้งานได้ปกตินะครับ อันนี้ก็ ปกตินะครับ เปิดผ่าหมาก นี่ ผ่าหมากติดทั้งคู่นะครับดูไฟหน้า ประมาณนี้เลยครับประมาณนี้ครับราคาเปิดไว้ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทได้ตามนี้นะครับผมอุปกรณ์หนึ่งชิ้นนะครับเป็นใบดันหน้าคู่ตัวนะครับหนึ่งชิ้นนะครับราคานี้ นะครับถ้าลูกค้าต้องการผาหลังเพิ่มเราเพิ่มเติมได้ครับผมประมาณนี้ครับผมประมาณนี้ถ้าท่านใดสนใจนะครับก็เข้ามาดูมาชมรถได้ที่ บ้านเขาสามยอดอำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรีครับเบอร์โทรติดต่อศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ เก้า เก้า ศูนย์ หก สาม ศูนย์ สอง สาม สาม หก เก้า ศูนย์ครับ ฝากติดตามร้านด้วยนะครับผมผมจีจ้ารถจ้าครับผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ